ดูนิดนึงนะฮะที่จะมี adjective เนอะ adjective ขยายอะไร ขยายคำนามเนอะนี่หลายคนทราบนะครับ adverb adverb นะครับขยายแล้วฮะ adverb ขยาย verb เนอะขยาย adjective แล้วก็ขยาย adverb ได้จดตามนะฮะดูนะ adverb เนี่ยขยายได้หลายอย่างเนอะนะฮะมันขยาย adjective ก็ได้เนอะ โอเคนะแล้วก็ส่วน adjective เนี่ยขยายคำนามได้อย่างเดียวอย่างเดียวเลยฮะ adverb ขยาย verb ก็ได้ขยาย adjective ก็ได้ขยาย adverb ก็ได้ ส่วนตรงนี้ฮะ marketing strategy เนี่ยเป็นคำนามก้อนหนึ่งดูนะมันรวมกันเป็นคำนามก้อนหนึ่งฮะมันเป็นคำนามผสมคำใหม่เราเรียกกลยุทธ์ทางการตลาดถือเป็นคำนามก้อนหนึ่งเราจึงต้อง adjective มาขยายเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งก้อนเนี่ยถือเป็นคำนาม โอเคนะ due to นะครับอันเนื่องมาจากเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากๆนั่นเองเกิดอะไรขึ้น The company succeeded บริษัทก็ประสบความสำเร็จบอกสาเหตุนะครับแล้วก็ตามด้วยผลลัพธ์ชัดเจนครับ due to จริงๆไม่ใช่แค่ due to นะมีคำเหล่านี้ด้วยดูเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะอย่างยกตัวอย่างเนาะฮะคำว่า ตรงนี้เนาะ ชื่อขึ้นมาทัดใหม่ให้คำว่า owing ก็ได้นะจดให้หน่อยฮะ ข้อสอบมีง่ายมียากเนาะนะครับ owing to ก็หลักการเดียวกันเนาะหลักการเหมือนคำว่า due to ฮะแทนกันได้เลยหรือแม้แต่ as a result of หลักการพวกนี้ฮะเหมือนกันเนาะความหมายก็ในทำนองเดียวกันนะครับหลัง to หลัง of พวกนี้ฮะพวกที่ถือเป็น preposition ต้องตามด้วยคำนามนะครับ owing to ก็แปลว่าประมาณว่าอันเนื่องมาจากหรือแม้ว่านั่นเองนะอันเนื่องมาจากก็ได้ตัวนี้ฮะแล้วก็ as a result ผลของมันก็คือว่าความหมายอยู่ในกลุ่มเดียวกันฮะหลักการใช้งานเหมือนกันทุกอย่างเลยโอเคนะครับที่จะไปต่อนะครับ effective ตัวนี้ลงท้ายด้วย tive เป็น adjective หมั่นมองนะฮะ suffix แบบนี้ลงท้ายแบบนี้คราวก่อนเราคุยกันแล้วนะครับลงท้ายด้วย ive เนาะเป็น adjective แน่ๆอยู่แล้วนะ company succeeded succeeded ตัวนี้เป็น verb ฮะเป็น verb ช่องที่2เหตุการณ์ผ่านมาแล้วสังเกตให้หมดเลยนะฮะไปต่อนะครับ they arrived late for the meeting due to traffic congestion พวกเขามาสายฮะเขามาสายมาถึงช้านั่นเองมาประชุมช้านั่นเองอันเนื่องมาจากอะไรครับ due to เนื่องจากทำไมเนื่องจาก traffic congestion congestion ก็คือสภาวะการจราจรที่มันอัดแน่นนั่นเองนะฮะรถติดนั่นเองว่าอย่างนั้น a traffic jam นั่นเองแล้วก็ they arrive late นะฮะเราต้องใช้โครงสร้างคำว่า arrive late ตัวนี้คือมาสายเนอะไม่ใช่ lately นะ ถ้าเป็นคำว่า lately น่ะยกตัวอย่างเนอะสมมติคำว่า they have arrived lately ตัวเนี้ยยกตัวอย่างแล้วกันเนอะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ lately ตัวนี้ความหมายคือเมื่อไม่นานมานี้นะ lately ตัวนี้เป็น adverb ขยายเขา arrive เข้ามาถึงยังไงเหรอไม่ใช่มาถึงสาย มาถึงเมื่อไม่นานเขาเพิ่งมาถึง เขาเพิ่งมาถึง they have arrived lately เมื่อไม่นานมานี้ระวังนิดนึงนะฮะระหว่างคำว่า late กับคำว่า lately ข้อสอบชอบเล่นกัน โอเคไหมนะครับระวังนิดนึง they arrived late นี่คือมาสายนะครับมาประชุมสายนั่นเอง for the meeting ตรงนี้ต้องเป็น late จะเป็น lately ไม่ได้ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ ได้นะ แล้วก็ due to ก็คือสาเหตุเนอะอันเนื่องมาจากหลัง due to ต้องการคำนามครับนี่ไง traffic congestion นะมันต้องเป็นคำนามได้นะว่า compound noun noun กับ noun ยังไงก็ได้ มันสังเกตเพิ่มเติมไปต่อนะฮะ due to mechanical issue ก็อันเนื่องมาจากทำไมปัญหา issue คือปัญหาอุปสรรคเนอะคือ problem ต่างๆ นั่นเอง เปลี่ยนคำได้เราเล่น synonym ได้เนอะพยายามนะครับทราบคำศัพท์ใหม่ๆ ที่เป็น synonym ซึ่งกันและกันเนอะคำว่า issue ก็คือประเด็นปัญหานะครับ due to mechanical issue อันเนื่องมาจากปัญหาทางด้านเครื่องยนต์กลไกนั่นเองว่าอย่างนั้น mechanical issue mechanical problems ได้หมดเนอะchallenges problem กลุ่มเดียวกันฮะ ทราบให้หมดเลย โอเคไหมอันเนื่องมาจากเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองเกิดอะไรขึ้น the flight ทำไมบอกสาเหตุมีไปแล้วนะฮะ แล้วก็ the flight was delay นะครับไอ้เที่ยวบินที่ว่าก็เลยถูกทำให้ต้องล่าช้าไปนั่นเอง นอกจาก delay แล้วเเราสามารถมีคำอื่นได้ด้วยนะ อย่างเช่น the flight was postponed นะทราบใช่ไหมฮะ postpone จดไว้หน่อยเนาะใครไม่ทราบจดไว้นะฮะ The flight was postponed นะครับถูกเลื่อนไปนั่นเอง postpone คือเลื่อน postpone ก็มันเป็น verb ช่องที่3ฮะโครงสร้างเหมือนกับเป็นโครงสร้าง passive นี่ไง verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ประธานถูกกระทำไง flight มันถูกอะไรถูก postpone ถูกเลื่อนไป จดไว้อย่างนี้นะ เวลาเจอ postpone แบบนี้ที่เวลาเชื่อว่าเป็น verb 3โน้ตยิงเนาะใส่ v3 เข้าไปอย่างเงี้ยโน้ตไว้ข้างๆ มันเป็น v3 เนาะดูบ่อยๆฮะคำบางคำนะลงท้ายที่ ed มันเป็น adjective ในตัวเนาะขณะที่บางคำมันไม่ใช่ ภาษาอังกฤษเป็นอย่างนี้ฮะเราทราบไว้แล้วกันนะครับเราใช้ในฐานะเป็น verb ช่องที่3เนาะบังเอิญเป็น ed เหมือนกันเท่านั้นเอง โอเคนะได้นะ was postponed โอเคนะเลื่อนไปนั่นเองโอเคครับได้นะจะไปต่อนะครับ She missed the train due to oversleeping เขาทำไมเขาคิดถึงก็คือพลาดนั่นเองเขาพลาดเนาะเขาตกรถไฟไปรถไฟไม่ทันนั่นเองเนื่องมาจากอะไรฮะเนื่องมาจากเขา oversleeping คือนอนเพลินนะฮะตื่นไม่ทันเนอะนอนยาวเลย เกินเวลาที่จะต้องตื่นนั่นเองเขาเรียก oversleeping หลัง due to ต้องการคำนามนะ due to อะไรก็ว่าไปนะครับขอเป็นคำนามแล้วกันใช้ได้เนี่ยเป็นเจอโครงสร้าง gerund นี่ฮะ due to oversleeping นะครับ she missed the train ได้นะ ไปต่อนะฮะ The match was cancelled due to heavy rain เนอะไอการแข่งขันที่ว่าเนี่ย was cancelled verb ช่องที่ 3 จดไว้เลยฮะ ถูกโครงสร้างถูกกระทำเนอะโครงสร้าง passive เขาเรียกโครงสร้าง passive เนอะ passive voice เนอะโครงสร้าง passive ก็คือทำไม โครงสร้างเป็นไงฮะverb to be เนอะ Verb to be นะครับบวก verb ช่องที่3นะครับเมื่อไหร่ก็ตามโครงสร้างแบบนี้ verb to be นะ is am are was were no be been being อะไรตัวไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ verb tense ใช่ไหมฮะแล้วตามด้วย verb ช่องที่3ความหมายมันคือให้ความหมายว่าประธานมันถูกกระทำ The match ไอเกมการแข่งขันที่ว่าเนี่ยมัน was cancel มันถูก cancel ฮะเราแปลอย่างนั้นเลยเห็นโครงสร้าง verb to be บวก verb ช่องที่3แบบนี้ฮะให้แปลทันทีว่าถูกกระทำ The match มัน was cancel ถูก cancel ฮะอันเนื่องมาจากอะไร verb ช่องที่3เนอะอันเนื่องมาจากนะครับ due to heavy rain เนี่ยคำนามอยู่แล้วจะ heavy rainfall แล้วแต่เนอะมันก็มีหลายคำเนอะแล้วแต่จะเล่นนะฮะ due to heavy rainfall นะครับ due to อาจจะเป็น due to torrential rain ก็ได้นะเล่นคำเนอะอย่างเงี้ยฮะก็เป็นคำนามเหมือนกัน due to torrential rain คือฝนแบบหนักๆฝนแบบเยอะๆนะหรือแม้แต่ due to the downpour ก็ได้นะตรงนี้นะฮะ the downpour เนอะThe downpour คือฝนตกแบบลงมาเยอะๆฝนตกมากๆนั่นเองครับเล่นอะไรก็ได้คำศัพท์ทราบให้หมดเลยนะฮะข้อสอบเป็นได้หลายรูปแบบเลยโอเคไหมนะครับมันคือคำนามแห่ง downpour นะฝนตกลงมาหาใหญ่เลยนะครับ torrential rain ก็ได้เนอะฝนแบบเยอะๆหรือไม่ก็ heavy rain หรือ heavy rainfall พวกนี้ได้ทั้งคำนามทั้งนั้นเลยเป็นคำนามหลัง due to ทั้งนั้นเลยนะได้นะครับและการใช้ due to ที่ว่าเนี่ยมันก็เหมือนกับพวก prepositional phrase ต่างๆที่เราเรียนไปแล้วอ่ะมันจะวางไว้ข้างหน้าขึ้นต้นประโยคก็ได้แล้วตามด้วยคอมมาเนาะหรือจะไปวางไว้ข้างหลังแบบเนี้ย due to อยู่ข้างหลังก็ทำได้เหมือนกันทำได้ทั้งนั้นเลยโอเคนะฮะได้นะต่อนะฮะแล้วก็โอเค torrential rain ไปแล้วตัวต่อมานะครับ according to
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์มันที่ใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ